ครับมาเบิ่ง นี่ปี channel นะครับมาตั้งแต่กรุงเทพครับ ก็ต้องกักตัวตามระเบียบนะครับเนาะ เบิ่งครับมันมักเครื่องเสียงครับ อยากฮอดกูครับเลยไปค้นมาให้ ไอ้ห่า ต่อเอง อ่ะเป็นบรรยากาศนะบรรยากาศก็ดีดีนะครับเนาะ ลมก็เย็นโซ้ยโซ้ยครับ ครับ แล้วมันจะเปิดเพลงนะมันจะโดดน้ำนะครับเนาะทาเบิ่งครับ <laughs> มันจะเฮ็ดจังไดนะครับ ตอนนี้ผมกับยานโควิดคือกันครับ ผมก็เลยอยู่ไกลนะครับ ตอนนี้ห่างประมาณสิบเมตรครับ <laughs> ประมาณครับ พุ่นอยู่พุ่นครับ นี่ก็สิเป็นน้ำซานะครับ โอ้บรรยากาศโคตรเดียครับน้องๆ เออต่อให้มันถือเด้อ ระเบิดได้ เสียบไม่เข้าหูนะ เดี๋ยวตามต่อกันครับ ว่าท้ายเบื้องตอนมันสีเดียวกันครับ นะตามต่อกันครับตอนนี้กำลังเปิดนะครับ มันจะฟังก่อนครับว่าท่านได้ต่อคอต่ออีคิวนะครับ ใจห่อนครับ ถ้าฟังเสียงผมครับ ฮึรถไฟมาปะ โควิดด้วยผีเด้อโควิด ครับตอนนี้เอาแมสลงก่อนครับสิตายเด้อ <coughs> สิตาย หันใจบ่ออกครับ โอ้น่ะสร้างน้องไป โอ้ดังแล้วดังแล้ว
หมกหัวกับพ่อ ครับผมได้ได้ได้ ขายหมกละร้อยเลย แต่ว่ามาทาเสียวมือนี่อยู่ใกล้อยู่ใกล้
โอ้ดังนะครับ
ฟี่เขาเอิ่นนำฟี่เนาะครับผม
อันนี้เปิดแต่เสียงกลางนะครับ
หมกละเศร้าก็เอาดอกมือนี่ เอามาหอดมาถึงแล้ววิเชนชัยเลิศก็ขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ขออนุญาตยกใส่เก่าโทใส่หัวไว้คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสาทประสิทธิ์วิชาให้ผู้ขาทุกอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด
ดังนะครับดังแล้ว เออ
ไก่ข้างทางวิชาอาคตให้มันลงเป็นเราเป็นเราละมาจากผู้จองนางจองนางมาคุกใส่แกงลีนาบัดนี้สิอมอ่านคุณครูนาบัดนี้สิอมอ่านคุณครูกระสั่งทุกเด้อกูหลองให้นางเก่า นางเก่าไม่กูเก่าให้นางมากำไปกูไอ้ถือเต่าดาบตากำไปนางให้ถือมีคันอาจจังว่ากำไปตาให้ถือไหวกงแก้วละพวกขาลำแล้วขึ้นสู่พันนางตั้งตัวใส่ละที่มือปอนแอนตั้งตัวใส่ตีนมือปอนเสียงปักเสียงจังเอาจักกะพันใบเพิ่นลงบวงอยู่ทรงเห็นบอกความมาพวกอยู่ทรงเห็นบอกความมาทิ้งมาดังอาทางให้ดีมาแล้วมาถึงเจ้า
ฝ่าไปต่อ <laughs> สิบ่เฮ็ดหยังอยู่นี่ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ